สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูจะมานำเสนอสงครามของอิสราเอลกับปาเลสไตน์ค่ะหนึ่งนะคะ ต้นเหตุของความขัดแย้งค่ะ ประวัติศาสตร์นะคะและการอ้างอิงในแดนดินในดินแดนของชาวยิวและชาวปาเลสไตน์นะคะ อ้างอิงในดินแดนเดียวกันค่ะสองนะคะ คือการยึดครองดินแดนค่ะสามนะคะ ปัญหาเยรูซาเล็มอิสราเอลกับปาเลสไตน์อ้างว่าเยรูซาเล็มเป็นเมืองของเป็นเมืองหลวงของตัวเองค่ะ ข้อสามนะคะ ปัญหาของการเมืองและศาสนา ความล้มเหลวในการเจรจาค่ะ
สองนะครับ สงครามและการสู้รบที่สำคัญ หนึ่ง สงครามประกาศอิสรภาพ สอง สงครามหกวัน สาม การลุกฮือ สี่ สงครามฉนวนกาซา ห้า สงครามยอมคิปปูร์
สาม ความพยายามสู่สันติภาพนะคะ หนึ่ง คือ ข้อตกลงของออสโล เป็นความพยายามสำคัญระหว่างอิสราเอลและองค์กรปลดปล่อยปาเลสไตน์ แต่ล้มเหลวเนื่องจากความไม่ไว้วางใจและความรุนแรงที่เกิดขึ้นค่ะ
สี่นะคะ มุมมองและความท้าทายค่ะ มุมมองชาวอิสราเอลนะคะ ต้องการความมั่นคงจากการโจมตีด้วยจรวดและการก่อการร้ายค่ะ มุมมองของชาวปาเลสไตน์นะคะ เรียกร้องสิทธิ์ในการกลับบ้านค่ะ มองอิสราเอลเป็นผู้ยึดครองดินแดน ความท้าทายนะคะ ปัญหาเยรูซาเล็มทั้งสองฝ่ายต่างต้องการเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงที่ยาวนานค่ะ แล้วก็ขาดความไว้วางใจกันค่ะ เหตุจากความขัดแย้งค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ